โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรื่อง Gen Chem ครั้งที่ 2นะครับ คราวนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องจลศาสตร์เคมีครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อ 1เขาให้พิจารณาปฏิกิริยาต่อไปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรนะครับ เราดูสมการที่เขาให้มาก่อนนะครับ ว่ามันดุลแล้วหรือยังนะครับ ก็จากที่ดูเนาะ n เป็น 2 NH เป็น 6 โอเค ก็ดุลแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เขาถามว่าที่ขณะใดขณะหนึ่งระหว่างการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรเจนทำปฏิกิริยานี้เท่านี้เท่านี้เขาถามว่าเกิดแอมโมเนียด้วยอัตราเท่าใดนะครับ สิ่งที่จะทำเลยนะครับ เขาถามว่าเกิดแอมโมเนียด้วยอัตราเท่าใดเราก็รู้ว่าเป็น2เท่าของปฏิกิริยาใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่รู้ใช่ไหม แล้วเขาให้อะไรมา เขาให้ปฏิกิริยาของไฮโดรเจนมา เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนมันเป็น3เท่า เราก็ต้องทำให้มันเป็น1ก่อน แล้วค่อยกลับมาคูณ2ใช่ไหม ก็จะเป็น 0.074 ส่วน 3 แล้วก็สุดท้ายก็คูณด้วย2 ก็จะได้ปฏิกิริยาการเกิดแอมโมเนียขึ้นมานั่นเอง ก็จะเท่ากับ 0.074 คูณ2หาร3 เท่ากับ 0.049 โมลาร์ per sec ครับ แล้วก็ถามว่าไนโตรเจนทำปฏิกิริยาด้วยอัตราเท่าใดนะครับ ไนโตรเจนมันก็เป็น1เนาะ มันก็คือ 0.074 หาร 3 นั่นเอง ก็จะได้เป็น1ส่วนนะครับ 0.74 หาร 3 เท่ากับ 0.025 นะครับ โมลาร์ per sec นะครับ แค่นี้เองนะครับ ต่อไปนะครับ ปฏิกิริยาเท่านี้เท่านี้นะครับ ที่ 300 เคลวินพบว่าได้ข้อมูลดังนี้นะครับ เขียน rate ก่อนละกันครับ คิด rate เท่ากับ k x นะครับ เพราะว่า x เป็นสารตั้งต้น ยกกำลัง m m คืออันดับปฏิกิริยาของ x นะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ เราก็ทดเป็น m ไว้ก่อน y ยกกำลัง n เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเขาถามว่าหาอันดับของปฏิกิริยาหาได้ยังไงนะครับ ก็ต้องหาจากการที่เราต้องกำจัดพจน์ x ออกไปครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็กำจัดพจน์ y ออกไปครั้งหนึ่งแล้วค่อยเอามารวมกันนะครับ ทำยังไงนะครับ เราก็มาดูก่อนครับว่า x มี0จุดอะไรบ้างที่มัน0จุดอะไรบ้างที่มันตัดกันครับ 0.1 มันไม่มีเนาะ แล้วก็ไม่ควรใช้ เป็น 0.2 มีไหม มีเนาะ แล้วก็น่าจะใช้ปฏิกิริยานี้เนาะ เป็นปฏิกิริยาที่2กับปฏิกิริยาที่4 เขียนได้ว่าเป็น rate 2 หาร rate 4 นะครับ ก็เท่ากับ 0.127 หาร 0.254 เท่ากับ k 0.20 ยกกำลัง m แล้วก็ 0.30 ยกกำลัง n ก็จะเป็น k แล้วก็เป็น 0.20 ยกกำลัง m แล้วก็เป็น 0.60 ยกกำลัง n ก็จะเห็นได้ว่า k ตัด k นะครับ เพราะเป็นปฏิกิริยาเดียวกัน k ก็ต้องเท่ากัน แล้วก็อะไรยกกำลัง m เนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่า m คืออะไร แต่รู้ว่าฐานมันเท่ากัน มันต้องตัดกันหายไปหมดนะครับ ก็จะได้เป็นว่าเป็น1ส่วน2เท่ากับ3ส่วน6เนาะ ก็เป็น1ส่วน2เหมือนกัน ยกกำลัง n จะได้ว่า n เท่ากับ1โอเค ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ต้องหาค่า y ที่มันเท่ากัน ก็จะได้ตัดกันไปนะครับ เป็นอะไรดี เป็น ลองเป็นตัวนี้กับตัวนี้ได้ไหมลองดูนะครับ เป็น rate 2แล้วก็ rate 5นะครับ rate 2หาร rate 5นะครับ เป็น5ส่วน2 2ส่วน5ได้หมดเลยนะครับ มันไม่จำเป็นเนาะอะไรขึ้นก่อนก็ได้เนาะ เป็น 0.127 หาร 0.509 นะครับ เท่ากับ k 0.20 ยกกำลัง m แล้วก็เป็น 0.30 ยกกำลัง n ส่วนด้วย k 0.40 ยกกำลัง m แล้วก็เป็น 0.30 ยกกำลัง n ตัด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 นะครับ 0.127 หารด้วย 0.5 นะครับ 0.127 หาร 0.509 นะครับ ได้เป็น 0.249 นะครับ ก็เท่ากับ1ส่วน2ยกกำลัง m นะครับ 0.249 มันก็ประมาณ 0.25 เนาะ 0.25 ก็คือ1ส่วน4 1ส่วน4เท่ากับ1ส่วน2ยกกำลัง m ก็ได้ว่า m เท่ากับ2เนาะ เพราะ1ส่วน2ยกกำลัง2ได้1ส่วน4เราก็จะได้แล้วนะครับว่า m นั้นเท่ากับ2 n เท่ากับ1ถามอันดับ <laughs> ถาม1เท่ากับ1อันดับรวมปฏิกิริยาเขาถามนะครับ ก็จะเท่ากับ3นั่นเองครับ แล้วก็มาข้อต่อไปเขาถามว่าอัตราเกิดปฏิกิริยาเมื่อถ้า x เท่ากับเท่านี้ y เท่ากับนี้ ถามว่าทำได้ไหม เรารู้หมดแล้วนะครับให้ x มาให้ y มาให้ m เรารู้ m กับ n จากการคำนวณเมื่อกี้ แต่เรายังไม่รู้ k เนาะเราจะหาได้ยังไง เราก็หยิบมาสักอันหนึ่งก็ได้นะครับ สมมุติหยิบมาอันนี้นะครับ อันไหนก็ได้นะ มันต้องเท่ากันนะครับ ก็จะได้ว่า rate เท่ากับ 1.02 k เป็น 0. x เป็น 0.2 ยกกำลัง m คือ 2 และ n เป็น 0.6 ยกกำลัง n คือ 1 นะครับ ก็จะแก้สมการหาค่า k ออกมาได้นะครับ เป็น 1.02 หาร 0.2 ยกกำลัง 2 หาร 0.6 นะครับ เท่ากับ อ๋อโทษครับที่กดผิดคู่ว่าแปลกๆ 0.40 ยกกำลัง 2 นะครับ เอาไหม 1.02 หาร 0.4 ยกกำลัง 2 หาร 0.6 นะครับ เป็น 10.6 นะครับ หยิบอันไหนมาก็ได้นะครับ มันต้องได้ค่าเท่ากัน และข้อถามอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็เขียนเลยครับ rate เท่ากับ k คือ 10.6 เมื่อ x เท่ากับ 0.3 ยกกำลัง m m เป็นอะไรนะ เป็น 2 y เท่ากับ 0.4 ยกกำลัง n เป็น 1 ก็จะเท่ากับ 10.6 คูณ 0.3 ยกกำลัง 2 คูณ 0.4 เท่ากับ 0.38 นะครับ molar per sec ครับ ได้แล้วครับ แค่นี้เอง ต่อไปนะครับ มาเขียนค่าที่อันดับอันดับ 2ของปฏิกิริยานะครับ อันดับ2เนาะวงไว้ก่อนเลย ให้สมการมาดูก่อนนะครับว่าดุลไหม n เป็น 2 O เป็น 4 โอเค ดุลแล้วนะครับ มีค่า k เท่ากับ 0.54 อันนี้นะครับ เท่ากับต้องใช้เวลากี่วินาทีในการทำให้ความข้นของ NO2 ลดลงจาก 0.62 เหลือ 0.68 นะครับ ก็ปฏิกิริยาอันดับ2เนาะแล้วก็จะเข้าสูตรว่า1ส่วน a เท่ากับเศษ1ส่วน a 0บวก kt นะครับ เมื่อ a เป็นความเข้มข้นใดๆ และ a 0เป็นความเข้มข้นเริ่มต้นเนาะเราก็จะแทนค่าได้ว่าเศษ1ส่วน a คือ 0.28 เท่ากับเศษ1ส่วน a 0คือ 0.62 บวก k เขาให้มาเนาะแล้วก็ t ก็แก้สมการนะครับ หาค่า t ออกมาเป็น 0.28 ลบด้วย1หาร 0.62 เท่ากับ หาร 0.54 นะครับ ได้ t ออกมานะครับ เท่ากับ 3.63 sec นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นหน่วย sec -1อันนี้ก็ต้องเอามาเป็น sec เนาะได้แล้วนะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ เขียนว่าปฏิกิริยาอันดับ 1 นะครับดำเนินไปได้ 35.5% ภายในเวลา 4.9 นาทีที่รูปนี้ค่าคงที่อัตราเป็นเท่าไหร่ในหน่วย sec -1นะครับ ก็อันดับ 1 นะครับ ก็เข้าสูตร log a เท่ากับ log อุ้ยโทษครับ log a 0ลบ kt นะครับ log a เขาถามว่า อันนี้มันให้ไม่ได้บอกมาเนาะมันนั้นเรารวมพจน์ดีกว่านะครับ เป็น log a ลบ log a 0เท่ากับลบ kt อันนี้รวมพจน์ได้เนาะจากคุณสมบัติของ logarithm นะครับ ก็เป็น log a ส่วนด้วย a 0เท่ากับลบ kt log a ส่วนด้วย a 0นะครับ เรายังไม่รู้เนาะว่าไอ้ a 0เป็นไอ้ a 0เป็น100ละกัน ส่วน a จะเป็นเท่าไหร่ เขาบอกว่าปฏิกิริยาดำเนินได้ไป 35.5%แปลว่ามันกลายเป็น product ไปแล้ว 35.5%ดังนั้นเราไม่ได้อยากรู้ product นะเราอยากรู้ว่าสารตั้งต้นมันเหลือเท่าไหร่ ถูกไหม ก็เป็น 100 ลบ 35.5 ถูกไหม เท่ากับลบ k t t เป็น 4.90 แทนได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแปลงเป็นวิก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยคำนวณออกมาแล้วค่อยแปลงเป็นวิทีหลังได้นะครับค่ามันเท่ากัน ก็จะกดเครื่องคิดเลขได้ออกมาว่าเป็น log 100 ลบ 35.5 ลบ log 100นะครับ ได้เป็นลบ 0.438 เท่ากับลบ k กับ 4.9 นะครับ k เท่ากับนะครับ 0.089 นะครับ ออกมาเป็นมิลนะครับ มิลลบ1เพราะฉะนั้นเอาใหม่ตรงนี้เขียนยากเป็น1ส่วนมิลนะครับ1ส่วนมิลก็ใช้ factor นะครับ1นาทีเท่ากับ60 sec นะครับ เดี๋ยวนะ K เท่ากับ โอเค ได้เหมือนกันนะครับ 1 0มิลมิลมิลเท่ากับ 0.089 หาร 60 เท่ากับนะครับ ได้เท่ากับ 1.48 คูณ 10 ยกกำลังลบ3 per sec ลบ1นะครับ ไปนะครับ ต่อไปข้อ 5 นะครับ เขาถามว่าภายใต้สภาวะที่ความเข้มข้นเท่ากันที่ 250 องศาเซลเซียสปฏิกิริยานี่นี่นะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่าดูหรือยัง ดูแล้วเนาะ เกิดขึ้นด้วยอัตราที่สูงเป็น 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 เท่าของอัตราเกิดปฏิกิริยาเดียวกันที่ 150 องศาเซลเซียส จงหาพลังงานกระตุ้นนะครับ ก็เป็น EA นะครับ EA เท่ากับอะไรนะครับ ก็เข้าสู่สมการ Arrhenius นะครับ ก็เป็น log K1 ส่วน K2 นะครับ เท่ากับ EA ส่วน R เศษ1ส่วน T2 ลบด้วยเศษ1ส่วน T1 นะครับ ซึ่งอันนี้มันกลับได้เสมอครับ K1 ส่วน K2 เนี่ยก็กลับเป็นกลับส่วนไปส่วนได้ ตรงนี้ก็จะเป็นติดลบแค่นั้นเอง หรือว่าตรงนี้ติดลบก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น T1 เป็น T2 นะครับ ก็ระวังเครื่องหมายบวกลบกันดีๆนะครับ ก็เขาบอกว่าเกิดเป็น 1.5 เท่านะครับ เราให้ K1 เป็น 1 แล้วกัน ให้ K2 เป็น 1.5 เท่านะครับ คูณ 10 กำลัง 3 เท่าของ K1 ก็เท่ากับ EA ส่วน R นะครับ แล้วก็เศษ1ส่วน T2 T2 คืออะไร T2 เขาก็บอกเกิดมันคืออุณหภูมินี้ถูกไหม ก็เป็น 250 บวกด้วย 273 ด้วยนะครับ อย่าลืมบวกนะ มันไม่ใช่ยังไม่ใช่เคลวินนะครับ เป็น 523 นะครับ และ 150 องศาเซลเซียส อันนี้ก็เช่นกัน เป็นบวก 273 เป็น 423 นะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ออกมา 7.31 เท่ากับ R เป็น 8.314 เนาะ ก็จะเป็นเท่ากับลบ 4.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4จะได้ว่า EA นะครับ เท่ากับ มันเยอะเนาะ เพราะงั้นก็หารพันดีกว่าจะได้เป็นกิโลจูลนะครับ เป็นลบ 134 กิโลจูลนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ 6 นะครับเขาถามว่าปฏิกิริยาอันดับ 1 ชนิด 1 มีค่าคงที่อัตราเท่ากับ อันนี้ให้เป็น K1 แล้วกันที่อันนี้เป็น T1 เลยพลังงานก่อกัมมันเป็น EA นะครับจงหาว่าค่าคงที่ปฏิกิริยานี้จะมีค่าเท่ากับ K2 ที่อุณหภูมิเท่าไหร่เขาถาม T2 เนาะก็แทนค่าลงไปธรรมดาเลยนะครับ ก็เป็น log K1 เท่ากับ 4.60 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 นะครับ K2 เท่ากับ 8.80 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 เท่ากับ EA เป็น 104 คูณ 10 ยกกำลัง 3 เป็นนะเพราะมันเป็นกิโลจูล หาร R เป็น 8.314 เศษ 1 ส่วน T2 เรายังไม่รู้เนาะก็ติดไว้ แล้วก็เศษ 1 ส่วน T1 ก็เป็น 350 บวก 273 ได้เป็น 1 ส่วน 623 ก็แก้สมการนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมา เป็นลบ 0.649 เท่ากับ 12509 นี่เขียนเป็นก้อนนี้ไว้แล้วกัน กับลบ 5.189 นะครับ 18 แล้ว18เฉยๆแล้วกัน 188 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 เท่ากับเศษ 1 ส่วนที่ 2 ลบด้วยเศษ 1 ส่วน 623 นะครับ ก็ย้ายข้างกลับไปบวกยกกำลังลบ 1 ได้ว่า T2 เท่ากับ 643 นะครับ 643 เป็นเคลวิน หรือว่าจะเป็นนะครับ เท่ากับ 370 องศาเซลเซียสนั่นเอง วิธีลองเช็คคำตอบดูนะครับเขาเขียนว่าเห็นว่า EA เนี่ยมันมีค่าสูงขึ้นเนาะจาก 4.6 กลายเป็น 8.8 เพราะฉะนั้น T2 เนี่ยมันก็ควรจะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ก็ถูกไหมก็เพิ่มขึ้นเนาะถูกไหมถ้าลองเช็คคำตอบแบบง่ายๆนะครับ ถ้าคิดออกมาได้น้อยกว่า 350 เนี่ยก็แปลว่าน่าจะคิดผิดแล้ว ต้องเช็ค recheck ตัวเองนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อ 7 นะครับ เขาถามว่าเมื่อเติมเม็ดสังกะสี 6 กรัมนะครับ <laughs> นี่ลืม ลงในสารละลาย HCl 2 โมลาร์ในบีเกอร์ที่อุณหภูมิห้องได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สนะครับ ก็เป็นเรื่องปฏิกิริยาปกติเนาะสังกะสีเจอกับกรดนะครับ มันจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นไฮโดรเจนแก๊สอยู่แล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงในแต่ละข้อต่อไปนี้ทำให้อัตราการเกิดแก๊สไฮโดรเจนเพิ่มขึ้นลดลงหรือเท่าเดิมนะครับก็ถามว่าใช้ผงสังกะสี 6 กรัมนะครับ เป็นผงสังกะสี 6 กรัมเหมือนเดิม 6 กรัมเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเป็นผงมันจะเกิดเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าการเป็นผงมันเพิ่มพื้นที่ผิวในการ react กับปฏิกิริยานะครับ มันจะเกิดเพิ่มขึ้นแน่นอน ใช้เม็ดสังกะสี 4 กรัมนะครับ เห็นได้ว่ามันลดลงเนาะดังนั้นก็จะเกิดสารตั้งต้นลดลงอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ต้องย่อมลดลงถูกไหมครับ ก็ลดลง ใช้กรดอะซิติก2โมลาร์แทนกรดไฮโดรคลอริก2โมลาร์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า กรดอะซิติก2โมลาร์กับ2โมลาร์เท่ากันเนาะอาจจะเพิ่มขึ้นลดลงหรือเท่าเดิม อันนี้ ก็จะเห็นได้ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะว่ากรดอะซิติกนั้นเป็นกรดอ่อนนะครับ จะแตกตัวให้โปรตอนออกมาเนี่ย ค่อนข้างน้อยกว่ากรดไฮโดรคลอริกนะครับ ที่เป็นกรดแก่ทำให้โปรตอนออกมาค่อนข้างเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะตัวสิมันกรดมันอ่อนลงมันก็ต้องลดลงถูกไหมครับ และเพิ่มอุณหภูมิเป็น 40 องศาเซลเซียสก็ทำที่อุณหภูมิห้องประมาณ 20-30 องศาเขาเพิ่มอุณหภูมิแปลว่าก็เพิ่ม rate มันให้มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าพลังงานโมเลกุลที่มีพลังงานถึง EA ก็จะมีมากขึ้นนะครับ ก็จะ ตอบได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ